การที่เรารู้ทุกข์แต่เราละสมุทัยได้นะคือตัวมรรค แล้วสิ่งที่ตามมานะสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีที่มรรคเกิดก็คือนิโรธ นิพพานจะปรากฏขึ้นทันที นิพพานคือสภาวะที่สิ้นตัณหา สิ้นตัวสมุทัย สมุทัยสิ้นไปเพราะเรารู้ทุกข์แจ่มแจ้ง งั้นท่านถึงสอน ให้เราทำวิปัสสนากรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ทำไปเพื่อให้เห็นความจริงของกาย ว่าจริงๆมันคือตัวทุกข์ ทำไปเพื่อให้เห็นความจริงของจิต ว่าจริงๆแล้วจิตคือตัวทุกข์ที่เราทำวิปัสสนาเพื่อให้เห็นความจริงอย่างนี้ ไม่ใช่สะกดจิตตัวเองนะ บางคนคิดว่าการทำวิปัสสนาเป็นการสะกดจิตตัวเอง มองอะไรก็มองให้เห็นว่าเป็นทุกข์เป็นทุกข์ไปเรื่อย ไม่ใช่การสะกดจิต